เขียนลงไปได้หมดเลยครับปากกงปากกาเขียนไปได้หมดเลย ร้องยังไง เดี๋ยวจับกลุ่มเสร็จแล้วอาจจะต้องร้องคอไปอีกสักรอบนึงนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้นักเรียนได้รู้เพลงของตัวเองนะครับแล้วก็ขีดแล้วไม่ก็ วรรคตรงไหนร้องยังไงพอร้องเสร็จแล้วนะครับพวกเราจะต้องมาเป็นต้นเสียงร้องถ้าใครเป็นต้นเสียงร้องไม่ได้ก็จะให้คุณครูร้องให้ก็ถูกตัดคะแนนนะถูกตัดคะแนนจะร้องยังไงก็จะดูจะโพยยังไงก็ได้หมดนะได้หมดเลยครับ แต่เราจะต้องเลือกคนนำเสนอด้วยนะนำเสนอด้วยสิ่งที่ได้จากบทเพลง เชื่อมั่นพาราโบลา เพลงนี้ก็จะจังหวะแบบให้เราร้องแบบช่วยกันร้องเหมือนจังหวะสั่งลา
หากเราเชื่อ มั่นใจ ต้องทำได้ แต่ถ้าใจ อ่อนแอ คงยากหน่อย ตั้งใจเชื่อว่าไม่ได้ แค่ง่ายแค่เพียงฝ่ามือ คงไม่มีวันเป็นจริงสิ่งมุ่งหมาย Y เท่ากับ ax square บวก bx บวก c มีจุดย่อ ลบ b หารสอง a และ c a b ลบ b square หาร c a หาร c a หาร c a เราเชื่อและมั่นใจ ต้องทำได้ ถ้าจะใจ อ่อนแอ คงยากหน่อย ฝากใจเลือกว่าไม่ได้ แค่จะง่ายแค่คิดฝ่ามือ คงไม่มี วันเป็นจริงสิ่งมุ่งหมาย Y เท่ากับ ax square บวก bx บวก c มีจุดยอด ลบ b หารสอง a และ c a c ลบ b square หาร c a หาร c a หาร c a เอาใหม่ แกนส่งมา ก็เลือกเอา S A เส้นตรงคือ x x equal n ค่าสูงต่ำค่าสูงต่ำนั้นตัว y ความเห็นน้อยกว่าศูนย์ ถ้าง่าย a มากกว่า ดูที่ A ดูที่ A กราฟเป็นไง ดอกจันอีกรอบหนึ่ง Y เท่ากับ ax square บวก bx บวก c มีจุดยอด ลบ b หารสอง a และ c a c ลบ b square หาร c a หาร c a หาร c a
ขอบคุณครับ